ร้านทองพันใบ
สวัสดีครับวันนี้ พา เพื่อนๆมาร้านกาแฟ อยู่ในเมืองเชียงใหม่นี่แหละครับ ชื่อร้าน ทองพันใบนะครับ ก็มีทั้งชากาแฟ ก็ ยี่ห้อนี้รู้สึกจะมีแต่ใน เมืองเชียงใหม่นะครับก็ มีหลายสาขาอยู่นะครับ ก็ วันนี้ก็ มา ใช้บริการนะครับ ก็ รสชาติกาแฟก็ สำหรับการตกแต่งในร้านก็ สะอาดสะอ้านนะครับ มีปลั๊กไฟอะไรให้ บริการนะครับโอ้โหไม่หวงไฟนะครับ มี Wi-Fi นะครับอย่างดีนะครับ พยายามจะเน้นการบริการมากนะครับ เพื่อที่จะอาจจะแบบว่า ขอส่วนแบ่งจากร้านใหญ่อะไรเงี้ยเนาะ ครับในปั๊มน้ำมันนะครับ ร้านใหญ่ในปั๊มน้ำมัน ก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับ 40 บาท 45 บาทนะครับ 45 บาท อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกเอสเปรสโซ่ก็ 40 นะครับ ก็ รสชาติเข้มข้นแล้วก็หอมนะครับ อันนี้คั่วแก่นะครับ ก็ อร่อยครับ ครับก็ นั่งดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟนะครับ ทองพันใบ กาแฟพันธุ์ไทยนะครับ ยี่ห้อไทยนะครับ ของคนท้องถิ่นนะครับ ก็อุ่นคนท้องถิ่นนะครับ ราคาไม่แพงนะที่สำคัญราคาไม่แพง แล้วก็รสชาติก็สู้กับร้านดังในปั๊มน้ำมันได้แน่นอนนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้ามาเชียงใหม่นะครับก็แวะ มีหลายสาขาอยู่นะครับ ทองพันใบนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ทองพันใบ เน้นบริการนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในร้านนะครับ ร้านก่อนที่เคยเข้าก็ลักษณะนี้ครับ ก็สะอาดสะอ้านเขาจัดได้ดีมากนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับ คอกาแฟนะครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ